ออกได้จริงเหรอวะ มันออกได้จริงเหรออะไรเปียโนเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไออัพอะไรเปียโนเนี่ย
พี่มันถือลูกซองอยู่น่ะ ไอ้ตัวกูเหลือ3แล้วไอ้แม็กไอ้เด็กเหี้ย
Yes เติร์ด
Yes โต
Yes sir yes sir เออ
Yes โต
เหี้ยอะไรเนี่ย
Yes
เออ
Yes โต
กูเจออะไรเนี่ย
เออเออ
Yes เติร์ด
Yes โต
เออ
Yes เติร์ด
เออ yes sir เออเออ
Yes โต Yes โต
Yes เติร์ด
เออ
เฮ้ยเงียบๆ ดิเหี้ย
yes sir yes sir yes sir
ก็เปิดไปเดเปิดไปเด
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมโอ้ยกูกำลังจะเปิดรายการเลยใครบอกกูวะ
เออก็เปิดไปเด Yes เติร์ด
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่ในการดูพี่นะครับผมวันนี้เราพามาเล่นเกม
Yes เติร์ด Yes เติร์ด Yes เติร์ด
R.E.P.O หรือว่า R.E.P.O นะวันนี้มีพี่ดอนนะครับผม พี่ดอนคือตัวสีดำไปไหนแล้ววะอยู่นู่นพี่ดอนนะแล้วก็มีพี่เชนนะ
กูอยู่นี่เองแหละ
แล้วก็มีไอ้แบ็คไอ้เด็กเคียแล้วก็มีเพื่อนบังนะตัวขาวนะฮะ แล้วก็จะมีพี่บุ๊กตามหลังมาทีหลัง
อืมเฮ้ย
<laughs> ได้เวลาแล้วรถไถ
โอ้ยกูยังพูดไม่เสร็จเลยเฮ้ย เดี๋ยวพี่บุ๊กมาตามหลังนะพี่บุ๊กไปอาบน้ำใช่ไหมพี่ดอน
พวกโกอะ
แม่
รู้จักใช่ใช่ใช่
อันนี้ ไม่อธิบายก่อนดิเกมอะไร ทำอะไร
เกมนี้คือหลักการง่ายๆคือมึงแค่ต้องขโมยของเว้ยขโมยของไปขายเว้ย
เจอกูยัดตูดแน่
นะฮะอันนี้เกมชื่อเกมอะไร
กูว่า ไม่เกี่ยว กับเย็ดตูดแน่ๆเลยเฮีย
เกมชื่อเกมอะไร
มันคือ R.E.P.O หรือ R.E.P.O ไงเพื่อน
ย่อมาจากอะไร
กูจะได้เปิดรายการไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเคแล้วปิดประตู
แล้วใครไปลากมาวะ
กูคุยกูต่อ ก็คือประมาณว่าเกมนี้มันจะ
ไอ้เหี้ยเหลือสามคน
มีมอนไม่แบบมีมอนอะไรเงี้ยเราแค่ต้องขโมยของไปขายแล้วก็ออกแล้วไปเลเวลต่อไปเว้ย
อ่า
ทำไมเวลาทุกครั้งที่มึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูก่อนเฮ้ย
มึงจะรู้มาได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้ว
แตกแล้วพี่ดอนแตก
อะไร
อ๋อ ต้องซื้อดิ
อุ้ยโอ้โห
เบาๆเบาๆ
เรารู้งานแล้ว เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล
มันไปไอ้เหี้ยเขียวมันหายไปไหนแล้ววะ
นี่นี่
ตามไปยัง
มูลค่าเหลือเท่าไหร่เหลือ200
บอกว่าเขา
เฮ้ยเสียงคุ้น
ฮัลโหลฮัลโหล
ไป
ฮัลโหล
ไอ้ต้นนั้นมันทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ไม่เห็นมีตู้เซฟอ่ะตู้เซฟ
<laughs>
รู้แล้วใคร
ไอ้ล่อมันมาพี่อะไรบริษัทแล้วขนของไปหน่อย เออ
ฮัลโหลแม็กพี่เองแม็กฮัลโหล
ปึ๊บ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 
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล
โอเค
ไอ้รถทางมันแคบ ทางมันแคบทางมันแคบ ไปเป๊ะไปเป๊ะ
ไปเข้าไปเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ติดอะติด
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ขยับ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 หน่อยขยับหน่อย
เข้ามาเข้ามาเนี่ย เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาเลย
ขยับของดิพี่ขยับของ
เดี๋ยวเข้ามาเลยเดี๋ยวเข้ามาเลยเดี๋ยวเข้ามาเลยถือของให้อยู่ นะเข้ามา
ใช่เหรอ
เออเข้ามา
ไปเดี๋ยวของแตกเดี๋ยวของแตกระวัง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  ไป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 ไหนถือของไม่ต้องถือเลยพี่
เออ มันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว
ว่าเดี๋ยวแตก
เออ เอ้ยเกือบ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 
ไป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  ไปไปใส่ของใส่ของใส่ของ
อืม
เฮ้ย อย่า เอาหมวกไปใส่กัน
<laughs> กูตัดทรงสวยๆก่อนแป๊บนึงนะ <laughs>
ขาดเท่าไหร่อ่ะ มาเอาตรงนี้ใกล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 ้
ที่น้อง โอ้ เชี่ย ถึงเวลาทุกคน ตื่นได้แล้ว โอ้ยเชี่ย
เอา โอ
รีบ
มึ
้
รีบช่วยพี่อ่ะ
งเลยจี
ผมบอกดีกว่าขอมาก่อนแป๊บหนึ่งเขาคุย
ไว้ควายบังจะล่อมาฆ่ากูโดนเองไอ้เหี้ย
หมงเจซูเพก
แล้วพี่
เฮ
ไม่
สองคน
ลกูซูเพก
แล้วประเด็นคือสองคนเนี่ยคือตนเดินไปไม่ไปไม่เจออะไรนี่มันเจอตัวเวนี่มันดักอยู่
ไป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 
ไม่ใช่นะ
แม็กเร็วไปแม็กเร็วไปไปเร็วไปน้องน้องไปเร็ว
พี่เอาเลือดก่อน
น้องไปเร็ว
เร็วกู
นี่เราเท่ากันเลย26เท่ากันเลย
น้องไปเร็ว น้องไปเร็วเปิดประตูนี่เปิดประตูนี่น้อง
ผม 16
อ้าวใช่เหรอ
แล้วทับวันที่อะไร
ใช่
ทำไมเยอะ
ไว้ขโมย
ไป
กว่า
ของในร้านค้ามา
ไป เดี๋ยวแม็กเนาะ
ทำได้ด้วยเหรอ
เอาไปเร็วไปเร็ว
ทำได้
ไปหาของเร็วไปหาของเร็วน้อง น้องไปหาของเร็วไปหาของเร็ว
อย่าไอถึงที
เฮ้ย
เฮ้ยเจอ
กูนะไอ้เหี้ย
แหวนเจอแหวนนี่
เออ
แล้วมีเสียงเบรกแต่ด้วยคืออะไรเมื่อกี้เนี่ย
บ้านในบางไม่บางเขาเซนซิทีฟพี่
ได้ยินเสียง
มันจะรับทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อเป็นไมค์คอนเดนเซอร์
ใจ ตัวเอง
เหี้ยกูต้องเจอเหี้ยอะไรมาแน่นอน
<laughs> หรือมากได้เด็กเหี้ย กูบอกให้ป่ะมองต่ำๆแล้วมึงจะเจอมันเว้ย
หนีไหม อ๋อไอ้แห่เหรอ
เดี๋ยวดิ
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้แห่แห่
ไอ้เหี้ย
มีของชิ้นใหญ่ตรงนั้นอะ
กูมาแล้วเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
ใจแข็งเพราะกลัวไอ้สัตว์บอกเลย เพราะกูใจแข็ง เดินไม่สนหีสนแตะอะไรทั้งนั้นอะ
เฮ้ยผมเจอถังตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ เออ
ยิบหายนะไอ้เหี้ย
เดินตายหากันหมด
โอ้ยโอ้
เฮ้ยมีคนเดิน
ยโอ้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 ยอีโมก
ทำไม
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ชิบหายไม่ทัน
ไป ไป อย่ามายุ่งกับกูไอ้เด็กเหี้ย ไป อย่ามายุ่งกับกูไอ้เด็กเหี้ยไป ไอ้เด็กเหี้ยไปไหนก็ไปสัตว์ ไอ้เหี้ยไปไหนก็ไป
เช็คขวาแล้วก็เรียกไปหน้าเช
ไอ้เด็กเหี้ย โอ้ยไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยโอ๊ย
โอ้ย ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้ เจ็ดแม่โอ้ยเหี้ยในห้องนี้อย่างเงี้ยเลยไอ้สัตว์อย่างเงี้ยเลย
คืออะไรวะ
โอ้ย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 กูโดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะตายอยู่แล้วยึดแม่เด็กเหี้ยดิ ไอ้เหี้ยดิ
ไอ้ตัวอะไร
ตัวครอบหน้าไง ตัวที่มันดูดหน้า
เฮ้ยดงบุดได้เลย
ตัวนั่นแหละพี่ ตัวนั่นแหละพี่
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วใช่ไหม ไม่เหลือเลือดแล้วไม่เหลือเลือดแล้ว
เอาแตก กู อย่ากูอย่ากูอย่ากู อย่ากูอย่ากู
เจดแม่งนักสู้อ่ะกูไปกับเชนเลย โทษโทษโทษพี่ขึ้นรถกัน
ไปหาจุดไอ้นี่แบ็ค <laughs> กูเลย โอ้ยเหี้ย
แล้วเปิดประตูเหี้ยเลย โอ้กูคิดว่าพี่เล่นเล่นในยี่ตัวเมื่อกี้ไปละ
ต้อง
อ้าวของกูจะไม่ใช่กู
มันน่ารำคาญอ่ะมันไม่น่าตกใจหรอก
ไอ้เหี้ยมันเรื่องมันไปไหนแล้ววะกูล่อมาแล้วอยู่เดียววิ่งไปทางอื่นที่ไม่ใช่ทางกูอะ
โคตรประสาทเสียกับแม่งเลย อีกแล้ว
เป็นที่อะไร
มองเหี้ยเลย
เฮ้ยจะไปห้องนี้สีแดงนะ อ๋อห้องไอติเวท เหี้ยอะไรกูคิดว่าเป็นผีมัน
มีหอยมั้ยเนี่ย ได้หมดเลยทีของสามชิ้นเลย
มา
ไอยพี่ผมว่ามันมีอะไรแปลกแปลกไปอย่างหนึ่งอะไอ้เหี้ยพี่บังหายไปไหนวะ
คอม
นี่ไงเขาขอบมา
เนี่ย
อ๋อ
พี่ลงตามลงตามลงตามกันได้เยอะๆลงตามกันได้เยอะแล้วก็ไปทีเดียวเลยพี่
เฮ้ยขอเลื่อนหน่อยดิขอเลื่อนหน่อย
ขอไอ้แม็กกับกูจะแตกแล้วไอ้แม็กเลยเต็มเลย
เอ้ยมี แบตเตอรี่
ไม่มีไม่มีไม่มีเลือด
มีแบตเตอรี่ว่ะ
ไม่มีเฮียอะไรข้างหลังเต็มเลยนี่ไงสัตว์ไปทีนึงไง
โอ้
<laughs>
ขอเลื่อนหน่อยเดี๋ยว
กูเลือดเลย21ไอ้แม็กก็เต็มไอ้เฮียมันกักไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮียน่ะ
ไม่มี
แม็กขอเลื่อนไปที่เฮีย
กูเหลือ 26เนี่ยไอ้เหี้ยตาเหลือกเลยเนี่ย
คนเราก็ต้องเห็นแก่ตัวนะท่านผู้ชมนะ <laughs> กูกดเลย <laughs> กดเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะปล่อยคนอื่นนะ
ตัดเครื่อง
ไอเด็กเฮียไปไหนวะแบ็ค
เอเฟียตายแล้ว
โดนเป่าโดนเป่าหูอยู่
โดนผีกัด ฮัลโหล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 
เฮ้ยเลือดกันเต็ม
โดนเป่า
โดนแห่สองรอบติด
โดนเป่านะ
อ่ะ
รถสตาร์ทไม่ติดรถสตาร์ทไม่ติด
ฮัลโหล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 
<laughs>
มันแห่กูด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยรถสตาร์ทไม่ติด เรียนทำไงอ่ะวิชาลับอ่ะ
กด
ถือ
เอาละครับคนดูทุกคนครับตอนนี้เรามา continue กันต่อนี้มีพี่บุ๊กมาเพิ่มเสริมกำลังทัพการก่อกวน
เฮีย คอนติเนียรอบนี้
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รถแรงรถแรง
โอ้ย
โอ้โอ้
ไม่รอใคร
โอ้โอ้
โอ้ย
รถแรงไม่รอใคร
โอ้ยมันของมันแพงของมันแพง
ของเพลง
รถแรงไม่รอใคร เฮ้ยอะไรอ่ะ
ของมันแพง
เจน หนังสือเวทมนต์
อืม
เฮ้ยแจกกันแจกกันแจกกัน ครับ
บาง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  มึงเชื่อแบบพวกเขาไม่รู้จักกันไอเด็กเคี้ยนั้นพอเราสองคนรู้จักไอเด็กเคี้ยนั้นพอดี ไอเด็กเคี้ยนั่นเลยไอเด็กเคี้ยนั่นเลยไอเด็กส้นตีนเลย
ผมอะคือ ซูเปอร์แมน
เชื่อไหมมันต้องหาภาระมาให้พวกเราแง่มๆแน่เลยเพื่อน <laughs> ให้ทำตัวมีแบบคำว่า useful อ่ะ
ไอ้ตรงนี้มีอันหนึ่งแก้ว
นี่บัญชีหนังหมา
มีแก้วหนึ่งตรงนี้
เฮ้ยไม่ยุ่งเหี้ยอะไรมึงอะ ไม่อยากเจอ sniper rifle อ่ะ
อย่ามองอย่ามองข้างหลังอย่าหันหลัง
นี่เด็กเวรเหรอ
เฮ้ย
อย่าหันหลังนะ
เอ้ยไม่เห็นเงินเหรอโอ้หี ไอ้เย็ดแม่เอ้า
โอ้ย อุ้ยเขาบอกหูกูเลยพี่
เหี้ย เงินฟาดหัวอีกแล้วเหรอ
ผีมันรออยู่
ไอพี่โดนเงินฟาดหัวอีกแล้ว
เฮ้ย เออ ได้แล้ว
โดนผีโยนแล้วหนึ่ง
มีสองอันพี่มีสองอันมีสองอัน มีอันหนึ่ง เด็กมันยังไม่ไปอีกเหรอวะ
ข้างหลังติดตัวเลยนะ
แล้วใครเขาโดนอะไร
ไหนเด็ก
โยนโดนโยน
เฮ้ยพี่บุ๊กพี่บุ๊กทำหน่อยพี่
ไหนเด็กอะ
เออ
ไหนเด็กอะ
นะเด็กมันอยู่ข้างหลังไงทีแรกอ่ะ
เย็ดแม่ไอ้สัตว์
ไม่เห็นมีสักตัวเลย เอาเงินทอนไปด้วยนะ
ไอ้เหี้ยฟันกูไปสองทีเหี้ยเลือดไหลเลย
โอเคกู
เอาเงินทอนไปด้วยนะ
รู้แล้วต้นไหน
กูโดนฟันเหี้ย ไปกับเจต่อเลยปะ อาจจะเป็นกูไม่ก็ใครเรียบร้อยหัวแดง
มันหายไปหมดแล้ว
มึงว่าใครวะ
พี่มีคนตาย
หัว นั่นแหละหัวแดงมึงว่าใครวะอ๋อ
โอ้ยไอ้ควายอุ๊ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ ฟันไข่
พวกพี่บุ๊กแน่นอน
ได้3,500พี่ ได้3,500
มึงก็เงียบ
วางไว้อยู่ตรงบ้าน
มึงก็เงียบเงียบก่อนมันอยู่ข้างหน้ามึงไอ้เหี้ย
บนนี่เลยเหรอ
ข้างบนไม่มีอะไร เราแม่งอยู่ห้องซ้ายด้วยหน้าหินจัดเลย
นี่ห้องนี้
ใส่มาใส่มา
โอ้ย ว้าว
เชนแม่งดึงของออก
มานี่เชนตรงวิ่งตรงเชนวิ่งตรง
เดินดึงของออกก่อนเลย
คุณน่ากลัวจัด พี่บุ๊กเปลี่ยนจากรอบไปเอารถมาเลยป่ะพี่
เฮ้ย
เอารถมาเลยป่ะ
ถึงอ่ะ
จงกลัวเหลิน จงกลัวเหลินจงกลัวเหลิน จงกลัวเหลิน
<laughs> มีคนโดนแล้วโชคดีเฮีย
กลับไปกันเลย
จงกลัวเหลิน ไทกลัวเหลินจงกลัว
สีเหลืองที่ใช่เหลือง
จงกลัวเหลินไทกลัวเหลิน
中国地带人
วอไอดีไอวอ
面临了
เยีย
这些啦。
ไหนฉี เอ้ยเพชรเอ้ยเพชร
ไปกลับเลยพวกเราไป
โหใครเอาของใหญ่ไว้ตรงนี้เต็มเลยวะพี่
ของ ประกอบไปด้วย
กลับได้เหรอพี่
เราไว้นี่ไงเราเอากลับไปใช้รอบหน้า
ได้ด้วยเหรอพี่ไอ้เหี้ย
ลองดูดิอันที่ถ้าได้ทำไงอ่ะ
เฮ้ยกูเอากลับเลยอะ
เฮ้ยผีเด็กผีเด็ก
หลังผมใช่ไหมพี่
ผีเด็กข้างหลังนะ ใช่ปล่อยมัน ระวังผีเด็กนะรีบเข้ามา
โอ้ยผีเด็กอยู่ข้างอยู่หลังพี่บุ๊ก
ผีเด็กไม่อยู่ในรถ
อ้าวเหี้ย
เราไม่เอาเด็กกลับบ้านนะพี่
รอให้
เราจะกลับบ้านด้วย
<laughs> เราไม่
เอาไป
เขาจะกลับบ้าน เชนเอายาไปด้วยเชน เดี๋ยวทุบหัวตัวเอง
ทำเหี้ยกูหายไปไหนวะ
โอ้ยใครชอบจับรถเฉดกระแทกหัวไอ้ตัวเขียวเนี่ย
แต่ไม่รู้อ่ะน่าจะไอพีว่าไอพีเดินลูดอ่ะ
ไอ้ตัวเขียวจะเป็นบ้าเลยฮะ
อะไรพี่มุกพี่มุกเป็นไรพี่
ไอพีมันเดินรูดยาเลย โดนไปสองชิ้นแล้วไอพีอ่ะ
อะไรพี่ผมทำอะไรผิด
เนี่ย
พี่มุกเป็นดีเป็นอะไรพี่
ไม่รู้ว่ามีคนรูดยาไปสองชิ้นอ่ะ
เฮ้ยเรียนลด
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ลดราคาพี่ลดราคา
ราคา
พี่ดอนพี่ดอนไม่กัน
ได้เลยจ้ะ
ไอเนี่ยผมไม่อยากถือ
ไม่ใช่
ลองถือดูดิสักพี่เคยเจอไหมมันหมุน
เฮ้ยอ๋อจะอ้วกอีกเหรอมันต้องเอามาใกล้ๆดึงมันช่วยอะไรโอ้ยโทษโทษโทษ
กวนตีน
ไอ้เฮียพีหน้าที่
พี่บุ๊กเซียนพี่บุ๊กเซียนมาเอาบัลเล่ให้หน่อยเดี๋ยวพี่
แป๊บนึงเดี๋ยวทำให้
นี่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 พี่
เอ๊ะคืออะไร
ได้แล้วได้ละเชนทำได้ละ เชนตึงเปี้ยเชนตึงเปี้ย
พวกแพ้หัวหมุนเหรอ
ทำเหี้ยอะไรน้อง
เฮ้ยมันมีของชิ้นใหญ่อยู่อ่ะพี่ไปเอากับพี่หน่อย
เฮ้ย
โอ้
แล้วพี่เหรอ
ตาลุงลูกซองเหรอ
เราลอง
ตาลุงลูกซอง
ไม่นอนไม่นอนมานี่มานี่
มีของชิ้นใหญ่ตรงนี้ เฮ้ยมันมีของชิ้นใหญ่อยู่เชนเอา
นี่ของชิ้นใหญ่อยู่นี่
เอาข้างบนเหรอ เรียบร้อยเป็นผง
เสียววะใครบนอะไร
โอ้ฮาร์ปว่ะ
อ๋อโห
เอาไงวะ
แล้ว เราจะไปเอายังไงพี่ต้องมีบันได
สปิน ต้องสปิน ครับ
เอ๊ะทำไมเดินได้
ฮัลโหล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 
อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮาฮัลโหลฮา
กูว่าแปลกๆอ่ะมึงมาแล้วฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วก็กูว่าต้องหาใครมาแน่ๆเลยมึงอะ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างล่างข้างล่างช่วยรับหน่อย
โอเคพี่ได้ เดี๋ยวมาพี่ชาย
ผมว่าแปลกว่ะ ผมว่าแปลกว่ะ
ได้ปะ
ได้มาได้จะมาดิพี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย เอ๊บ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทั้งลุงทั้งไอ้ตัวมาที่กูนะเรียกกัน
อ๋อ
โอเคผมรับ
ไว้เนี่ย
รับข้างล่างรับข้างล่างแล้ว
ผมรับคนเดียว
รับแล้วรับรับรับแล้วรับแล้ว
โอ้ยเย็ดแม่เหี้ยอะไรเนี่ย
บางรับ รับหน่อยรับหน่อย ค่อยๆค่อยๆใส่รถค่อยๆใส่รถ เออ อ่ะเข้าไปอีก
ไอ้เชี่ยอยากได้อาวุธมากถ้ากูมีอาวุธนะกูกดยิงแบบยับเลยเมื่อกี้
อ่ะได้เลยพี่ใครจะเข็นก็เข็น
ฮัลโหลฮัลโหลคนฮัลโหล
พี่บุ๊กดัน
เจอ
หน่อย
เอ้ยเอ้ยอะไร
คนกดเป็ดเฮีย
เฮ้ยไอพีมาช่วยกูหน่อยดิกูเจอเป็นโน38,000ว่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเซนนี้ก่อนเอาเซนนี้ไปชุบ
เจอ
คนก่อน
ปล่อยปล่อยเด็กไป
เป็นโน 38,000
เลือดกูเหลือสองเลยสัตว์
ปล่อยปล่อยตุ๊กตาเด็กไปเดี๋ยวพี่จับเอง
ตอนนี้ยังไม่ได้ตังค์มาหน่อย
เลือดกูเหลือสองเลยเชี่ย
อย่าไปยุ่งกับเป็ดนะไม่ต้องจับตุ๊กตาเด็กนะปล่อยตุ๊กตาเด็กไปนะ
ไหนพี่ มา
เจอเป็นโน38,000อ่ะ
เออมันเดินไม่ได้
โอ้
พี่ดอนถอยมาพี่ดอนถอยมาก่อนพี่เดี๋ยวผมให้เล่นพี่ก่อน
โอ้
แต่พี่
หันหลังมา
โอ้เอาแน่เลย
สองกึ๊กนะพี่ โอเค
อืม เฮ้ยไอเป็ดเขี้ย
ไม่ขยับเลย เบี้ยวอะ เบี้ยว
เบ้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 หันเข้าประตูอ้าวหลบไปสองพัน
เออนั่นแหละ
ทำไมพี่ไม่รอ
ไม่ไหวว่ะพี่สองคน
เดี๋ยวพี่ตอนเนี้ยเผื่อไปประตูนู้นนะไปหาไอ้นี่ก่อนนะวะประตูเปิดนะพี่
เราไปเปิดประตูทางนู้นนะพี่
ช่วยกูหน่อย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 
อ่า
ได้พี่ได้ เย็ดดื้อด้วย อ่ะ
เนี่ย
พี่เดินไป มัน
พลิกมันหน่อยพลิกมันหน่อย
พี่ไม่ขึ้นพี่
พลิกมันหน่อยพลิกมันหน่อยสักทีนึง พลิกหมุนหมุนเมาส์ไปทางซ้าย
ไม่อะไรวะ
ดันที่ขวาแล้วดันเมาส์ทางซ้ายสักทีนึง
หมุนแล้วพี่หมุนไม่ไป
เออเออ วิ่งชนดิวิ่งชนดิโอ้โห
เออ เอาเพื่อ
โอ้โห
เออเอาไปเลยพี่อะไรเนี่ยเอาวันเนี้ยเออปล่อยมัน16,000ได้อยู่
โอ้โห อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เออขอไปวางพี่
วางเป็นพื้นเลย
ต้องตั้งขึ้นนะ
วางเป็นพื้นเลย
เหยียบเก็บใหม่อ่ะ
ดันเข้าไป ดันเข้าไปให้อยู่ในโซน
ผีนะพี่ผีหลบอยู่นะระวังนะทุกคนหลบหน่อยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับเต้ง หน่อย
เอานะ
หลบหน่อยผม หลบหน่อยครับเอาเป็ดหลบไอ้เหี้ยเป็ดหลบด้วยเฮ้ยอย่าระวังนะระวังนะระวังนะ
โอ้
นี่เป็ด
พี่บุ๊กมันออกพี่บุ๊ก
เอา
คือมันจะโดนเป็ดไง
มันออก
มันจะโดนเป็ดไงใครช่วยเอาเป็ดหลบไปหน่อยได้ไหมใครตามเป็ดอ่ะ
แล้วเป็ด อยู่ ไม่ตอนนี้คือเป็ดอยู่กับใครพี่ประเด็นเนี่ยมันตามใคร
ตามพี่โดนอยู่
ไม่มันเดินอยู่ ไม่คือต้องเอาเป็ดออกไปกูได้วางเด็กได้ไหมครับ
อ่ะ มองเหี้ยอะไรเด็ก
โอเคจบ โอเค วางได้ละ
เฮ้ยทำไมผม
ตัวพีหมุนติ้วติ้วติ้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยให้ตรงจังหวะปล่อยให้ตรงปล่อยให้ตรงก็พอ
บังคับกับ
เราจะเป็นโนปะ
ไม่ได้ได้
เชนจะโดนทำนะเชนจะโดนทำนะ3 2ถอย
เฮ้ยที่มีคนมา
รถเข็นแตกเรียบร้อย
โอ้
ไอ้นี่มันคำรามไม่ต้องกลัวมันไม่ทำอะไรเรามันแค่คำราม
อื้อหือเลือดเหลือ12เลยกู
ไอ้เหี้ยเป็ดคุยทองเอ้ย
แต่มันคำรามแล้วเป็ดตื่นไง
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยเป็ดโอ้ย
พี่โดนอะไรวะ
โอ้ยชิบเป็ด
งานนี้บอกเลย
อุ้ย หน้าพ่อไอ้สัตว์
รถเข็นพังแล้วงานนี้
จะเล่าทำไม
ไอ้ตาย
เดี๋ยวพี่โดนลมฟาดหัวแน่
ไม่รู้ ไอ้ตัวใหญ่วิ่งอะถ้ามันโดนดาว
เปียโน
บังบังบังอยู่ไหนเพื่อน
อะไร
มันเป็นเพื่อนดิไอ้เหี้ย
เออ เนี่ยกูหาคนช่วยเนี่ยโนเนี่ย
อ๋อเป็นโนเหรอ
Hello.
เออข้างในมีทีวีโอ้ยพ่อมึง
ไอ้เหี้ยลูกซองไอ้สัตว์
ไนเปอร์ไลเฟิล
มันติดเปียโนนะ
พ่อ
อะไร
มันติดเปียโนอ่ะเออ
มันเอาออกได้จริงเหรอวะ มันเอาออกได้จริงเหรออะไรเปียโนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้อัพอะไรเปียโนเนี่ย
พี่มาถือลูกซองอยู่แม่ไอ้ก็กูเหลือ3แล้วไอ้แม็กไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยก็ตีนเลย เออ ไอ้ควาย คนลาตั้งนานเลยดิ ก็จริงไอ้เหี้ยของมาถูหน้ากูบอกให้พอกูแตกไอ้เหี้ยแม่
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอพักความสนุกไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและวันนี้ผมและชาวแก๊งของผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ